แต่พิกัดโปรแรงใกล้ฉันบอกเลยว่า
บอก
OP ชีเสิร์ฟหนักมาก ลดทั้งร้านไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์แค่ช็อป
Wow.
สี่ ชิ้นขึ้นไปที่สำคัญช็อปครบตามกำหนดรับของแถมได้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยนี้เลยขอมาป้ายยาไอเทมเด็ดที่ช็อปซ้ำตุนแล้วตุนอีกการันเตอร์ทูการันตีว่าใช้ดีจริงตัวแรกก็ต้องนี่เลยค่ะน้ำตบกล้วยไม้ราตรีเลือนริ้วรอย
และ เลือก คลิป การ ตัว ลด
เติมความฉ่ำใสบอกเลยว่าใช้แล้วรู้สึกผิวใสเนียนขึ้นจริง
บอก
ที่สำคัญเนื้อบางเบาชอบมาก F เลยค่ะตัวนี้ไปกันต่อที่เซรั่มวิตซีในตำนาน
ที่ สี่ และ
ตัวนี้คือเขาขายดียืนหนึ่งเนื้อเซรั่มบางเบาช่วยให้ผิวดูเนียนกระจ่างใสได้ทุกโทนผิวราคาดีแบบนี้คือหยิบตุนด่วนๆเลยค่ะ
ช่วย แล้ว
และกันแดดที่ใช้หมดไปหลายหลอดแล้วก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นกันแดดเนื้อเซรั่มที่บางเบาไม่หนักผิว
ค่ะ
ไม่ลอยไม่เป็นคราบให้การปกป้องผิวขีดสุดใช้ได้ทุกวันเลยชอบมากๆส่วนงานเมคอัพเขาก็มีให้เลือกกันแบบจุใจใครอยากได้งานตาสวยฉ่ำเล่นแสงแนะนำ
ไม่ ให้ ส่วน ซึ่ง แนน
eye palette ตัวนี้เลยค่ะ เขาเป็นเนื้อประกาย
ค่ะ
shimmer pigment คือแน่นสวยชัดเป็น
พิก ใช้
everyday look ตลับเดียวคือเอาอยู่เลยค่ะ และถ้าพูดถึงไอเทมที่ต้องมีทุกบ้าน
ค่ะ
ก็ต้องครีมอาบน้ำกับ body lotion Oriental Beauty เลยโซนนี้คือมาหน้าร้านเลือกช็อปเพลินมาก
โซน
ที่สำคัญคือราคาดีสุดๆรีบแวะมาช็อปกันได้เลยนะคะโปรนี้ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้น
ที่ โปร